สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตัว Carbon X Loupe นะครับ เป็นตัวชุดแว่นขยายชนิดเลนส์คงที่นะครับ ชุดนี้นะครับ มี กำลังขยายให้เลือกนะครับ โดย มีกำลังขยายเริ่มตั้งแต่ สามจุดห้า เท่าหรือ สามจุดห้า เอ็กซ์ นะครับ มีกำลังขยายให้เลือก สี่จุดห้า เท่านะครับ ห้าจุดห้า เท่า และ หกจุดห้า เท่านะครับ ทั้งหมดมีให้เลือก สี่ กำลังขยายนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศอังกฤษนะครับ โดยชุดเลนส์ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศเยอรมันนะครับ ในส่วนของตัว เครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะมาเป็นชุดเป็นเซตนะครับ โดยมีเคสให้นะครับ มีตัวลูปให้นะครับ มีตัวสายรัดนะครับ สามารถนำมาคล้องกับตัวกรอบแว่นและปรับรัดขนาดศีรษะได้นะครับ มีผ้าเช็ดเลนส์ให้นะครับ มีชุดกรอบแว่น สามารถนำไปตัดเลนส์นะครับ และนำมาใส่ประกบคู่กับตัวลูปตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ลูปตัวนี้นะครับ ออกแบบมาให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ โดยตัวกรอบตัวนี้ก็จะผลิตจากตัวคาร์บอนนะครับ มีคุณสมบัติน้ำหนักเบาเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ มีตัว แป้นซิลิโคนรองจมูกตัวนี้นะครับ สามารถปรับตำแหน่งได้นะครับ ปรับดัดได้ตามสรีระของผู้ใช้นะครับ และทำให้กระชับนะครับ เมื่อเข้ากับในส่วน บริเวณจมูกนะครับ และสามารถปรับ pupil distancing หรือระยะห่างลูกตานะครับ โดยปรับได้ตั้งแต่ ห้าสิบ มิลถึง แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ มุมมองของตัว ลูปตัวนี้นะครับ ก็จะมีมุมมองเอียงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด องศานะครับ สามารถ ช่วยให้ผู้ใช้นะครับ ผ่าตัดหรือทำการตรวจในระยะเวลานานได้โดยที่ไม่ต้องก้มคอนะครับ ไม่ต้องก้มคอ สามารถใช้งานทำงานให้แพทย์ผู้ใช้เนี่ยทำงานได้ ยาวอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนตัวนี้ ปรับตัวเลนส์ขึ้นได้เมื่อไม่ใช้งานนะครับ ปรับลงได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับ ผู้ใช้ที่สายตาทั้งสั้นหรือยาวนะครับ สามารถปรับได้ตามตำแหน่งที่ต้องการก็คือจะมีตัวหมุนปรับอยู่ที่ทั้งสองด้านนะครับ ของตัว ตัวลูปตัวนี้นะครับ และ ในชุดนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งผู้ใช้สามารถ เลือกได้นะครับ ก็จะมีเป็นชุด light source หรือชุดให้แสงนะครับ เป็นเลนส์ชนิดตัว เอ่อ Ltd นะครับ มีค่าความส่องสว่างอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ลักซ์นะครับ ก็จะมีชุดไฟให้ หนึ่ง ชุด มีชุดชาร์จให้ หนึ่ง ชุดนะครับ และมีตัวแบตเตอรี่ให้ สาม ชุดนะครับ สามารถนำมาใช้งานได้นะครับ โดยนำมาใช้งานนะครับ เราจะสามารถนำมาประกอบเข้ากับตัว loupe ตัวนี้นะครับ เมื่อประกอบเข้ากับ loupe ตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาตัวแบตเตอรี่ที่เราชาร์จแล้วนะครับนำมาใส่นะครับ ก็จะพร้อมใช้งานเลยทันทีนะครับ โดยการแตะที่ด้านบนทีหนึ่งนะครับกำลังเอ่อโดยการแตะที่ด้านบนหนึ่งทีนะครับ ไฟก็จะออกมานะครับในระดับสูงสุดนะครับ แตะอีกทีหนึ่งกำลังไฟก็จะลดระดับลง แตะอีกหนึ่งทีนะครับ คือการปิดนะครับ ซึ่งตัวนี้ออกแบบมานะครับ มีน้ำหนักเพียง เจ็ดสิบห้า กรัมนะครับ กรณีไม่ได้ติดตั้งในชุด light source แต่ถ้าติดตั้งชุด light source แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด กรัมนะครับ มีระยะจากหน้าเลนส์ถึงวัตถุที่เราจะส่องเนี่ยอยู่ที่ขนาด สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรถึง สี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะทำให้แพทย์ผู้ใช้เนี่ย ทำงานได้ ในระยะที่ต้องการนะครับ ซึ่งชุดนี้ก็จะเหมาะกับ งานของงานศัลยกรรมตกแต่งนะครับ งานจักษุนะครับ งานหูคอจมูก หรือถ้าเป็น งานทันตกรรมนะครับ ก็จะมีตัวฟิลเตอร์สีส้มให้นะครับ สามารถปรับตัวฟิลเตอร์สีส้มเพื่อให้แสงออกเป็นสีส้มได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับใช้ในงานทันตกรรม นะฮะ แต่ถ้าเป็นงานศัลยกรรมตกแต่งหรืองานหูคอจมูกหรือจักษุนะครับ ก็จะใช้เป็นไฟ ชนิดนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้คุณหมอนะครับ ให้คุณหมอนะครับ เมื่อเราสวมเข้ากับตัวผู้ใช้แล้วนะครับ เราก็สามารถปรับระยะที่ต้องการได้นะฮะ โดยเราสามารถเลือกปรับ ระยะห่างระหว่างตานะครับ และ ปรับกำลังไฟให้ตรงกับที่เราต้องการนะครับ ผู้ใช้ก็สามารถทำงานได้โดยที่ไม่ต้องก้มสายตานะครับ หรือเขาสามารถที่จะปรับในมุมมองที่เชิดขึ้นได้นะครับ เมื่อต้องการ ครับผม นี่ก็จะเป็นการทำงานของตัว loupe นะครับ สนใจติดต่อบริษัท Universal Quality จำกัดครับ